สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาพบกับสองแม่ลูกเฮาคือเก่าเนาะ
มื้อนี้นิต้าสิไปไส
ไปซื้อตำหมักหุ่ง
ไปซื้อหมากหุ่ง
ไปซื้อบักหุ่ง
มาตำ
อยู่ห้องนะ
นิต้าสิเป็นคนซื้อเองมื้อนี้
โดย
นิต้าสิเป็นคนออกตลาด
โดย
นิต้าเพิ่นอยากกิน <laughs> ไป ไปตลาด
ไปกันเลย
โอ๊ย
ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะนี่
ตอนนี้กำลังสิย่างลงไป
ตลา
เอาถือเงินมีซาวพันให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่มีเงินซาวพันเดี๋ยวงบซาวพันนิต้าสิเป็นคนซื้อเอง
ด
นิต้าสิเป็นคนจ่ายเงิน
อืม
เนาะไปย่างพาไป
ไปเลยค่ะตำบักหุ่งและสิให้ตำและสิให้นิตาตำบักหุ่งเลยนะ
นี่บ่นี่บ่นี่ตะอยู่ไสหมากหุ่ง
แม่แม่ซื้อ
ไปบ่นิต้ามันเหลืองนี่ตะ
พุ่นพุ่นพุ่นตีใส่กล่องพุ่น
ตะนี่ นี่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 เอาหมากใด <laughs> ตังเพิ่ง
เรื่องเรื่องเรื่อง
<laughs> เอาเอาซ้ำนี่
โอ้โตโดโตโดโตโด
มาแต่กับแม่บ่มื้อนี้พ่อบ่ได้มาเอามื้อนี้
บ่เพิ่นเมือเวียง
เดี๋ยวยังตัวมันงามแท
เอ้า เอาจากบอกนี่ติแหละจะว่าจะสิเป็นคนซื้อ เอาหมากเผ็ด
เอาเพชรเลยน่ะ
เอาเผ็ดเอาเผ็ดสองพัน
เอาเอา
เอาเพชรเท่าไหร่ลูก
เอา
เอาสามสิบพัน
เอาสองพัน
ยังอีกเรียนเอาบ่
ตามพี่ติแหละ
นี่นี่นี่ได้ตำบักหุ่งเรียน
บักเล่นก็เอา
เรียนเรียนมาสักได้เนาะ
เล่นเอา
เอ๊ะมักแดงมักแดง
เอาซ้ำสอง
เพชรมักเล่นมักเล่น
เรียนสองพันเนาะลูกเนาะ
นี่
แครอท
แครอทได้ลูกแครอท
มา
แครอทแครอท
เอ้ยเเป็นในสมัญญามจะเด้กดยังมึงอ่ะจะเด้
หันกัน
มานำกันกับแม่พอมามาพอมาเวียงบ่
หนึ่งสอง
อีหยังอีกเนาะ
เอาหมากหน้า
หันมีสอง
บังหน้าโอ้บังหน้าเออเอาใช่บังหน้า
สบายด
สบายดี
ตอีนนี้เราก็มาหอท้องแล้ว อันทับอิฐทับอิฐนี่เขาสิมาบอกว่ามันมีหยังแหน่ตารู้จักบ่ว่ามันเป็นหยังนี่
มักพริก
นี่เด้ส่วนประกอบ
อืม มักเลน
อ้าย
มะเขือ
โอ้ยไก่เอาใหม่
อืมมัก
เตรียม
เทียม
เออ นี่
มักเล่นอืม มักนาว มักนาวหยุดนะจ๊ะแหกเบา
นี่โอ้ย
ก ระปุ้น ข้าวปุ้น
นี่
มักมักงู
นี่
อืม ผักสลัด ผักสลัด
นี่
อืม ผักบุ้ง ผักบง
นี่
ผักผัก ผักชู
ผักหยังนี่
ผักตู้
ผักหอมป่นนี่
อืม
<laughs>
ผัก
ผักสู้โอ้ยมากเออนี่แหละแห่งสิบ่จัก <laughs>
มะกะทิน
เออ
ทิน
นี่แห่งสิบ่จักอีหยังนี่
ปลาแดก ปลาแดก
อืมอืมมาบัดนี้เฮาใส่อันนั้นก่อนใส่หมักเผ็ดนิตาว่านิตาสิตำจักสิโหลดแค่บ่ขนาดไปตลาดยังบ่โหลด
มันถือตาเด้อ
อืมทำอิฐก็ใส่หมักเผ็ดใส่
ถือตาอย่าก้มลาย
โอ้ ยพอบ่
อืม
เออใส่อย่าให้ได้เลย
นิตา
มีพันให้ได้เลย
พ่อ
ต่อมากะใส่อันนี้ผักเทียม
เนี่ย
โอ้ยเป็นตากินอยู่บ่คุณเป็นคนใส่อีหยังนี่
อ้าวอืมอืมอืมน้ำตาล
โอ้ยน้ำตาลบานไฟนี่แป้งนัวใส่อีกบานหนึ่งใส่เทื่อละหน่อยใส่ลายเสียบลาย
ใช่หน่วยจับหน่วย
เออพ่อพ่อมาตำโอ้สิหลอดอยู่บ่เนาะตาเอ้ยสิหลอดอยู่บ่ตำตำก็ใส่เสร็จโอ้ยเนาะโอ้ยตายดอกบานบ่ได้กินดอกตามื้อนี้ตาเอ้ามาแม่ตำมา อยากตำก็บ่เป็น ปานนั้นเป็นสาว
เป็นสาวแต่บ่เป็นดอกบ่เป็นสาวหรอก
ตำ
ไม่ไม่ใช่แบบเผ็ดหลาย
เอ้า เฮาสิตำหมากหุ่งแบบบ้านๆบ่มีทะเลาะทะเลอิหยัง
ไม่ใช่แบบ
จักหน่อย เพราะว่านิต้าอยาก
แม่อยากเป็นลูกสาว เอ้ยเอาพอเด้อป้า
อ้าว อ้าวจับแม่สิใส่บ่ฟ้าวนี่ยังบ่ทันแม่น โอ๊ย หมากหยังนี่
มา เขือ
โอ๊ยมะเขืออีกแล้วหมากเล่น
เล่น
<laughs> คนสิตำ ปานนั้นว่าสิตำ
พิซซ่าดิฉันซีกัน ใช่ไหม
นี่โอ้ยค่อยๆค่อยๆใส่อิหยังอีกวะใส่เลยก็ได้เนาะ
มามาขอจีใส่
เอาใส่ ใส่ ใส่นี้เลยเนาะ
แค่มันจะเป็นเรื่องจากอะไร
ใส่ใส่ปลาแดกเข้าไป เออ ใส่นำกัน เอ้ย พ่อ <laughs> โอ้พ่อ จั่งใดจั่งซีมเดี๋ยวสิใส่ใหม่
เอาออกจ้ะ
สิโหลดสิบ่ตา เปิดหานบ่ได้เด้อเจ้า ยั่วโลด
ฮะ
ยั่ว
อยากใส่ดิ
บ่ <laughs> บ่จักคำว่ายั่ว ตำๆเขาเอิ้น
มาเลยจ้าห้ามฉันจ้า
นี่มันนี่ใส่มะนาวเข้าไป เอาดูที โอ้ยลูกค่ะ ป่งเลยอยู่เว้ย นี่กระป่งก็ถึก
กระยามจะนัว
มา
นี่นี่บ่แม่อันนี้ข้าวนึงเจ้าหน่อยแม่ให้ ป้าเป็นตาแสบขนาด
มา
ตำมักหุ่งแบบบ้านๆ
น้อยนะ
อ้าวนี่เอาตามตาม สิให้แล้วบัดนี้ โอ้ย ซีบบัดนี้ซีบ ซีบ
ไม่จิบ
ก็ซีบนำกันนั่นแหละในตอนนำกัน
เอามือไปแล้ว
โดยเอามือก็ได้ อืมซีบ ใส่หยังตะ นิดหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็กินได้
แซ่บเซยเลยตะ เอาตำ เขาสิให้เจ้าตักอยู่ มันต้องน้อยใจ
แต่แม่ให้ข่อยอันนั้นตักบ่
อืม
ลงมาให้ได้
อ่า แซ่บบัดนี้
นี่ก็เราจะไปขี้ของเตา
แล้ว
ตัก
อืมเอาตักใส่นี่ตักใส่นี่ก็ได้มันมันสิมีน้ำ เขามาไกลๆเลยมือกล่องแซ่บเลยเนี่ย นิตาเปิดหานได้ละบาดนี้ ใส่ได้เลยเนาะ ชื่อว่าบัดนี้ตำแบบใด
ตำแบบ ง่ายๆ
<laughs> ตำแบบง่ายๆเกือบบ่รอดเนาะแบบง่ายๆค่ะ โอ้ แซ่บ
เดี๋ยวนะ
อืม ต่อไปให้เสียหยังบัดนี้เออตกนี้อิหยังนี่
อืม ถั่วดิน
เออจักเสย ตัวดินห้วยข้างหน้า
เอ้แม่ แม่กิน
สาม
เออเอาเลยกินไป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 แม่ ไปกิน
<laughs> มา ซีมเลยบัดนี้ตาเออกินเลยมันซีม ลงมือแม่ ขากลับ
อืม
นะนะพุ่นให้พุ่นเบิ่ง เป็นจั่งใด บ่เผ็ดปานใดดอก แซ่บแล้วเมื่อกี้นี่ถือกลืนได้นะ
มึงจะกินบ่
แซ่บเนาะตาเนาะนวดดี อืม นี่ตากินได้เฉย แม่นเบิ่งดู เบิ่งดู ผักกระถิน กินกับผักนี่ติ
ที่อันนั้น
อืม กินใส่ผักเลยอ่ะอ่ะ แซ่บบ่ กินได้เนี่ยบ่ได้แน่
กินได้อยู่นิดนึง
อืม เดี๋ยวสิขอตัวกินก่อนนะ ปิดคลิป น้ำมือกล่อง นิดหนากินได้เซยกินได้บ่หลาย อืม ปิดคลิปติล่ะ
คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะ ฝากกดติดตามสองแม่ลูกให้ด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองแม่ลูกให้ด้วยเด้อบ๊ายบาย
อืม เหงื่อแตกชัวๆ